อ้าวเวลาสไลด์อะไร
สวัสดีทุกคนนะครับอยู่ผม Tea6 เอง แล้วก็อยู่เกม
โดนโดน
Squirrel with a Gun หรือว่ากระรอกกับปืนของเรา
ยังเก็บไม่ถึงอีก โอ้โห
ก็ อี พี นี้เราจะเป็นการเปิดจุดใหม่
มาได้
มันคือ
เฮ้ยโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้
สวนน้ำนั่นเอง และก็จะต้องเจอกับ puzzle ใหม่
ทำดีนะ
ซึ่งผมบอกไว้ก่อนนะว่า puzzle น่ะยังทำไม่เสร็จนะ
กระลอกขึ้นน้ำ
คือผมจนปัญญาจริงๆตอนเล่นน่ะคือแม่งไปต่อไม่ได้ ก็คลิปจะเป็นยังไง
โอ้สามชั้นเลยเหรอ
ที่มันจะเป็นแบบไหน เจออะไรบ้าง
สู้
ก็รอเชิญกันเลย
ไอไอ
ขอบคุณที่มาดูด้วยกันนะครับ
แอนโทนีคนเดิมนี่หว่าที่เราสู้เป็นบอลสู้กับแม่ด้วยเพราะว่าตอนนี้เราก็มีเอ่อลูกนัดสีทอง ครบแล้วเราสามารถปลดตรงนี้ได้ ว่าแต่ปลดตรงไหนเอ่ยอ๋อไม่ไม่ไม่เราสามารถปลดเรือได้ครับผม ไม่รู้ว่าเป็นภารกิจแบบไหนให้ทำ แต่ว่าถึงจะต่อให้ปลดเรือได้มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะปลดตรงนี้ซะหน่อย เอ๊ะต้องปลดไหนต่อวะ แสดงว่าอาจจะต้องมีเนื้อเรื่องของมันนะครับผมซึ่ง นั่นแหละผมก็ไม่รู้ไงว่าเนื้อเรื่องอะไรวะอ้าวก็ลองดูเลย คือตอนนั้นที่นั่งเก็บลูกนัดก็เพราะว่าจะปลดตรงนี้เฉยๆแต่ผมไม่รู้เนื้อเรื่องต่ออาจจะต้องไปหาดูคลิปนะ เฮ้ยอ๋อ ถ้าเราซื้อตรงนี้มันก็ปลดให้เอง เคเครับทราบ อ่า save เกมแหละอ๋อมันปลดแล้วมัน save ให้ผมคิดว่าเราต้องไปไอ้นี่ก่อน คืออะไรอะ Rubber in the skin can protect you from what อ๋อผมคิดว่าขับเรือ มันเป็นไอ้นี่เหรอ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอะไรอะไรผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรผมไม่เคยเล่นด้วยมันชื่ออะไรนะ Banana Boat เหรออารมณ์คล้ายกันปะผมพูดถูกปะ โห แม่งขับยากหนักกว่าเดิมอีก โหคุณขับยากมากเลย โอ้ย เออผมขับอย่างยากเลย อืมโอ้โหกระสุนหมด ดิบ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 อุ้ยระเบิดมีระเบิดด้วย โอ้ โอ้ระเบิด ดูกระสุนมา ไอ้พวกชุดทอง โอ้โหผมขับยากมากอ่ะโอ้โหปกติเรือก็น่าจะขับยากเลยนะ พอไปอย่างนี้แม่งขับยากหนักกว่าเดิมอีก บะคูม ยิงจากไหนวะ โอ้ยเรือกลับด้าน โอ้ยขับยากมาก โอ้ยขับยาก โอ้ย แม่งมันขับยากมากคุณเลย ผมดูเรือผมดิแม่งเหมือนงูเลย อ้าวระเบิดไปเนาะ โอ้ เปิดทางมา อ้าวได้เวลาสไลด์แล้ว โดนโดนเออ คิดว่าเก็บไม่ถึงอีก โอ้โห มาได้หนึ่งอันแล้วเอ้ยโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้ ที่ไหนครับเนี่ย ก็ลอกขึ้นน้ำมาเลย โอ้สามสิบอันเลยเหรอ เฮ้ย สู้กับฮอไอ้เหี้ยไอ้ daddy คนเดิมปะวะ ที่เราสู้เป็นบอลลูกถังอะ What โว้อนิมาเธอร์ สู้กับพ่อ สู้กับแม่ด้วย โอ้โห คิดมันเตะกันรอบอยู่เลย อะไรครับเนี่ย แม่งมีทั้งพ่อมีทั้งแม่ ผมเตะกันรอบตัวปิดเลย บังอาจมากดุงรอก่อน เอ๊ะ เราว่ายน้ำไม่ได้เหรอ ขึ้นน้ำก่อนนะ เกมนี้ไม่มีระบบว่ายน้ำไหม ต้องใช้มากกว่าคนเหล่านี้เว้ย ในการชนะกระรอกโอ้แม่งติดศพ เอาไป อ้าว เฮ้ย ตัวยู่เลย เฮ้ย โอ้ เป็นของดีด้วยว่ะ slow motion ฮึบ อึบ โด แม่งเอ้ย เคลียร์กันนี้ก่อนก็ได้ กระสุนขึ้นจากน้ำไอ้น้อง ไม่รู้ตัวหรอก มีตรงนั้นด้วย โอเค ครบแล้ว ผมจะไปเก็บไว้เก็บไม่ถึง ลองใช้มากกว่าคนพวกนี้ในการชนะกันล่อเว้ย อ๋อ เออ เออ ผม ผมดีดตัวขึ้นได้นี่หว่า ลืมไปเลยเนี่ย โห เอฟเฟกต์น้ำสุดยอด เรามาออกสำรวจพื้นที่ใหม่ก่อนดีกว่า วู้ฮู้ ที่เจอตรงนั้นก็มี เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย เอาตังมา ดีมาก อยาก reload กระสุนชะมัดเลย อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ The area may be better seen from high above เพียอย่าง เหมือนว่าเราต้องใช้ของการโจมตีขนาดยิ่งใหญ่มาระเบิดตรงนี้ป่าวะ เหมือนจะเป็นอย่างนั้นเลย เราไปเคลียร์นั้นก่อน เราทำภารกิจเท่าที่ทำได้ตอนนี้ เรามีแค่ปืนพก แต่ตรงนั้นแม่งดูเดือดกันมากเลยพี่เอาไหวไหม Very dangerous โอ้โห อ๋อมันเป็นเป็นการ์ดล็อกเก็ต การ์ดใช้ปืนบาซูก้า อันตรายมาก ต้องรีบกำจัด ดีมาก ขอเลยละกัน เอาไปแดก นี่อันตรายเหรอ อันตรายไม่เท่ากันลอกหรอกน้อง เฮ้ย ของดีนี่หว่า ดีระเบิดไปเลยวู้อันตรายไม่เท่ากันลอกหรอกน้องเอ้ย นี่แน่ ตัวยู่ไป มีกระสุนด้วย อาจจะต้องรอไปอยู่ตรงนั้นนะ อาจจะช่วย ทำไมมันไม่หายที อ่ะ ให้ปืนคืน ถือขึ้นมา เดี๋ยว drop ปืนให้คืน เออ หรือว่าตัวมันจะไม่มีทางล้มอยู่แล้ววะ แต่คนนั้นก็ล้มเลยนะ หรือเราต้องเอาบาซูก้ายิงมันแบบจ่อๆวะ อ่ะ รอเกิดมาก่อนนะ น่าจะใช่อะเราลองไปยิงตรงนั้นดีกว่า โอ้ย กดผิด เผื่อมันใช้บาซูก้าในการยิง โอ้ย ผมก็ผิด แม่งเอ้ย ตกใจ โอเคหมดแล้ว แค่นี้ก็ไม่สนแล้ว เมื่อกี้กดผิด ผมอยากรู้ว่าถ้าสมมติเราจะออกจากที่นี่เราออกไงวะ อุ้ย ผมจะโดดแค่รอบเดียว เอาอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย กระลอกงูสิง หากินเลือดก่อน งำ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 เจอนะต้องหาทางไปสู้แน่เลย เนี่ยระเบิดออกแล้วเราอาจจะต้องไปเช็คดูนะ อะไรวะ เฮ้ย ลองไปดูดีกว่า คืออะไรเอ่ย โอ้ มีสีทองด้วย แต่ลงไปไงอะ สงสัยต้องมีปืนนะ ถ้ามีปืนรู้สึกตัวมันจะหนักเราจะล่วงไปให้นะ เฮ้ย อ๋อ นี่ก็น่าจะได้ปะ ตัวเราน่าจะหนักแล้วเราก็น่าจะล่วงไปปะ เออกระรอกว่ายน้ำ ไอ้ว่ายน้ำไม่มีปัญหาแต่เอ้ยได้ งงก็เด้เห็นกระรอกว่ายน้ำไหมน้อง นี่เดี๋ยวกระรอกถือบาซูก้าไปเลย เอ้ยมันจะถ่ายกระรอก ขอโทรศัพท์ได้ป่ะเอ้ยกระรอกใช้โทรศัพท์ มันใช้โทรศัพท์เรียกรถได้ เอาขับรถเข้าไปเลย เอารถลอยวะ <laughs> เฮ้ยโทรศัพท์กากเอาไปดิ ไม่ใช้ ลอกดำน้ำหรอ อะไรครับเนี่ยแมงกะพรุนเหรอ โอ้คืออะไร มอไฮน่าต้องใจของปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองไซโคเจสอาร์มสตรองเอ้ยเอ้ยแมงแมงกะพรุนตึมเลย โอ้ what the hell เราแสดงว่าเราอาจจะต้องมาพร้อมกับบาซูก้านะเรามีอยู่ข้างบนอยู่ ขึ้นไปดีกว่า วู้ <laughs> ขับรถยังไง อยากได้บาซูก้าจังเลยขอบาซูก้าหน่อยครับ เราน่าจะหนักพอทำให้เราลงไปนะ ลงอยู่แต่ว่าไม่เร็วเท่าไอ้เฮฟวีเวท อันนั้นแบบล่วงเร็วจี๋เลย เยี่ยมมาแล้วตรงนั้นน่าอาจจะต้องยิงปลดนะดูทรงไว้ โอ้ โอ้ เยี่ยมอ้าวมันเป็นที่เปิดประตูนี่เอง อ๋อเราต้องกดปุ่มให้ครบ บ้าเอ้ยมันไม่ใช่ที่มันมันมันก็ใช่แหละที่เปิดประตูตามหลักแล้ว เอโอ้มีตรงนั้นด้วยไปดีกว่า ลอกรอยน้ำ slow motion ตึ๊บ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  แม่งไม่ใช่แมงกะพรุนจริงแม่งแมงกะพรุนพ็อป จิปปี้ เอ้ยตรงนี้มีของนี่วะไหนดูดิ diver suit เฮ้ย ดึง กระลอกชุดดำน้ำ มีปืน Gatling ให้กูด้วย อะไรครับเนี่ย ว่าแต่ถ้ายิงจะเป็นอะไร ไม่เป็นไรใช่ไหมโอเค ขอลูดกันลูดไปยึดเสากัน เฮ้ยมีตรงนั้นด้วยมันมีสองที่นี่หว่า วู้ฮู้ เอ๊ะตรงนี้เหรอ อืม อาจจะต้องใช้ missile ยิงนะ Jelly jumping golden เอ่อ jelly jumping อาจจะต้องโอ้ หมวกดำน้ำแบบครบสูตร อ๋อ อาจจะต้องกระโดดใส่ แมงกะพรุนให้ครบทุกตัวนะมันน่าจะได้ อึ๊บ อึ๊บอ้าวไอสัตว์ ต้องโดดให้เป็นสีทองเลยนะโดดสีอื่นไม่น่าได้รู้ทรงอะ โอ้ยโดดยาก เฮ้ย โอ้ เรากดลอยตัวค้างได้เนี่ยผม spacebar ค้างอ่ะ เฮ้ยโคตรดี เอ้ย กดให้เป็นสีทองให้หมดนะ เออ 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 เออเออ เออ โหแต่สีทองให้หมดเลยเหรอเยอะอยู่นะ ดึ๊บตึ๊บโอ้ยอย่างสเต็ป อึ๊บ ตึ๊บ ขอรัดหน่อยละกัน ตึ๊บ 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 โอ้ติ๊งติ๊ง เอ้ยเดี๋ยวครบครบครบเกือบครบแล้ว ตึ๊ด โอมไม่ได้ไงว่ามันใส่หมวกอยู่ไม่ใช่เหรอ อุ้ยมีที่กดอันนี้อีกอันหนึ่ง โห อะไรครับเนี่ย ต้องใช้อะไรอ่ะอิฐเหรอ โอ้ย ตูป่องเลยวู้ฮู้ รอบตัวป่อง มันเป็นเฉพาะชุดป่าวะหรือทำทำทำอะไรก็ทำแบบชุดไหนก็ได้วะเดี๋ยวผมลองเช็คดูนะ เอ้ยกด อี สี่ ป่ะจำไม่ผิด เดี๋ยวก็ลอกสุดหล่อไหม เฮ้ยต้องเป็นชุดด้วยต้องเป็นชุดดำน้ำอ๋อชุดมันมีเอฟเฟกต์ โอ้ยอย่างนี้นี่เองไม่ไม่ผมได้คอรถผมกดผิด เป็นเอฟเฟกต์รถเอฟเฟกต์รถบ้าอะไรวะเอฟเฟกต์ชุดจริงๆด้วยนะครับ แสดงว่าไอชุดนั้นน่ะเอฟเฟกต์ก็คือการระเบิดแน่เลย นี่คือดำน้ำปะเออไดอ๋อนี่ไง Diver set เนี่ยไง Dainty Walk Animation ไหนดูสิ คือไงถ้าเดินมันจะแบบโดงตูดเหรอ โอ้ยขึ้นไม่ได้โอ้ยเฮฟ เอ้ยจริงด้วย อ๋อมีเอฟเฟกต์อยู่ผมเพิ่งเห็น อยู่ในน้ำ โอ้ยปะไปไป ยาว แล้วไงต่อ ต้องใช้อะไรอ่ะ อ๋อน้ำลดเหรอ น้ำลดแล้วไงต่อน้ำลดและไอเชี่ยนั่นคืออะไร อันนั้นคืออะไร มันล่วงแบบ slow motion อ๋อเราขับเป็นเรือได้เหมือนกัน เออแล้วผมไปขับเป็นไอตัวข้างล่างเฉยเลยอะไรครับเนี่ย อืมต้องขึ้นแน่เลย เราต้องขึ้นไปแน่เลยแล้วอาจจะต้องสไลด์กดปะ โอ้ยกระลอกเลื้อย ของดีนี่หว่าขอเก็บก่อนแล้วกัน เออ เฮ้ย เข้าใจทุกอย่างนั่นแหละ ลุยเลยอือ โอ้ยอีกตั้งสามจุดแน่ ตรงไหนบ้างล่ะเนี่ย Fancy Hat เราต้องไปดูเสาอะ มีเขียนเอฟเฟกต์ปะวะ เฮ้ย มีคนต้องเคลียร์ มันใช้สามสิบหมดเลยอ่ะเรามีไม่ถึงอ่ะดิ ถ้าเราแอบไปหักคอ ขนาดนั้นเอง เออ ตัวบิดไปซะอี ยังไม่เป็นไรอ่ะเอาไปลูกลูกหนึ่ง เฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บในขณะนั้นเองสับปืน อือ โอ้ยอย่าตามกระลอกอย่าตามกระลอกโอ้ เจ็บเหลือเกิน ไปไกลๆ ไปไกลๆออกห่างๆกระลอก โอ้ โอ้ยอย่าอย่าอย่าระเบิด กระลอกไส้แตก เวรนะ ลุกขึ้นมาโค่ย ข้าคาแต่โค่ยลุกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งซะ เออ มาทำไมวะไป เฮ้ยระเบิดแม่งเอ้ย ไอ้ประสบ ยิงสวนแข่งกันใช่ไหมเอาไปกินไม่มีกระสุนป่าเอ้ยเอาไปแดก ลุกขึ้นมาเว้ย เอาไปก่อนเลยคนแรก เอาไปคนสอง ลุกขึ้นมา ไม่อย่างขึกเลยเนี่ย เออ เอ๊ะตรงนี้มีให้นี่ตึมเลยอะ เหมือนให้แล่นเรือดิฟเลย จริงๆเรานั่งต้องนั่งสองเสาเอานะ ทางลับอีกแล้วอะ โอ้ยรถมันขับยากอะคุณเอ้ย แม่งเอ้ย เทคสุดท้ายแล้วเนี่ย เออมันต้องอย่างนี้ดิวะ เยี่ยม เอ้ารถกูจมน้ำอีกแล้ว เย่
One hour later.
ไปผมว่า อี พี หน้ารอ อี พี หน้าเดี๋ยวผมไปดูนั่งดูก่อนว่ามีภารกิจอะไรต้องทำบ้าง อี พี นี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ก็เป็นการเปิดแมปใหม่ไปนะ ไปเดี๋ยวต่อ อี พี หน้าแล้วกัน ผมไม่ไหวแล้วเหนื่อย เลคิดคิดว่า puzzle ผ่านยังไงเนี่ยเหนื่อยเล่นเล่นเกมเนี่ยมันเกมเล่นชิวๆแล้วแต่ว่า ไม่ต้องคิด puzzle ในการผ่านเหนื่อยมากเลย ไม่รู้ว่าต้องผ่านยังไงเลย ขอบคุณที่รับชมมากด้วยครับ ก็คนที่มากดดูติดตามก็ขอบคุณมากนะครับผม เป็นพระคุณอย่างสูงเลย ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันน่าจะ อี พี หน้าแหละ อี พี หน้าของเขาลอกอ่ะ อี พี หน้าเก็บอื่น เดี๋ยวไปดูกันวิธีผ่านด่านไม่งงมาก ไปแล้วไปแล้ว